สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ลำปางนะฮะ เช้าๆ 8:30ยังไม่มีใครเข้ามามั้ง โอเค เรามาทานอาหารเช้ากันที่นี่ดีกว่าครับ ที่นี่ลำปางวัลเล่ จังหวัดลำปางครับ บรรยากาศยามเช้าอย่างนี้นะฮะ มาทานอาหารเช้ากันครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยดูคอมเมนต์เนาะ นี่ครับ ข้าวต้ม ร้อนๆเช้าๆแบบนี้นะฮะ นี่ พร้อมกับชาร้อนๆอีกแก้วหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวคอยดูรีวิวฉบับเต็มในช่อง YouTube นะ บริเวณด้านหลังนี่ครับ เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ตรงนี้ฮะ ด้านหลังก็มีที่พักด้วยนะ นี่ครับลำปางวันเล่น่ะ ที่ลำปางนะฮะ พี่อันนี้อยู่อย่างก็ที่ท่าลี่มันก็อยู่อย่างก็
ท่าสีจ้ะ
ท่าสีครับเนาะท่าสีครับท่าสีนี่เป็นอำเภอครับเป็นไง
บ้านท่าสีตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
นี่ครับ บ้านท่าสี ตำบล
บ้านดง
บ้านดง
อำเภอแม่เมาะ
อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ บ้านท่าสีนะครับ นี่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางครับ นี่ทางผ่านตรงนี้นะติดถนนใหญ่ครับนี่ ลำปางวันเล่ครับ
ถนนสายลำปางงาว
เนี่ยใช่ผ่านไปนิดนึงก็คือศาลเจ้าพ่อประตูผา
จ้ะ
นี่ครับ เส้นลำปางงาวครับ ก็ใครที่มาดูไลฟ์สดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลงคลิปฉบับเต็มนะฮะในช่อง YouTube นะ อันนี้คือ มาถ่ายทอดบรรยากาศให้ชมก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นคอมเมนต์นะ เดี๋ยวให้ดูคอมเมนต์แล้วกันนะฮะ นี่ครับ นี่คืออาหารเช้านี่ และนี่คือบรรยากาศ โอ้โห สุดยอดครับพี่ เอ๊ะทำไมดูมันมืดเนาะ นะฮะ <coughs> ทำไมภาพบรรยากาศมันดูมันมืดเนาะ ภาพด้วยเสียงชัดไหมครับ นี่
ไปเลยไปเลย ไปแล้วไปเลย
นี่ครับ ที่ลำปางฮะตอนนี้ครับ <coughs> บรรยากาศยามเช้าฮะ <coughs> เดี๋ยวค่อยมาดูคอมเมนต์นะฮะ ใครที่กำลังเข้ามาดูตอนนี้นะฮะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะ เข้าไปติดตามในช่อง YouTube แล้วกันนะฮะ คลิปรีวิวนะ ข้าวต้มยามเช้าครับร้อนๆเลยนี่ข้าวต้ม เกลี้ยงเลยครับข้าวต้มนะ อันนี้คือชาร้อนครับ <coughs> อ่ะมาเรามาคุยกันนะ เรามาพูดคุยกันนะครับมีใครอยู่บ้างมา เช้าเช้าอย่างนี้ <coughs> นี่ครับเช้าเช้าอย่างนี้มีใครอยู่บ้างอ่ะ <coughs> อ๋อพิงกี้เข้ามานะครับสวยมากใช่ครับ <coughs> กี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคประมาณนี้เนาะ ให้ดูครับนี่ครับ ข้าวต้มร้อนๆตอนเช้าๆแล้วก็ชาร้อนแก้วหนึ่งนะ <coughs> นี่คือบรรยากาศ ที่ ลำปางวันเล่ครับนี่ครับ <coughs> อยู่ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางครับ บ้านท่าสีนะฮะ ดูคลิปเต็มในช่อง YouTube นะ ถ่ายไปแล้วนะครับ ไลฟ์สดบางทีภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ ที่นี่ลำปางครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามากดติดตามกด Subscribe ทั้งใน Facebook และแฟนเพจและก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ <coughs> ลาไปในภาพนี้นะครับ เจอกันในช่อง YouTube ครับขอบคุณและสวัสดีครับ